อันดับแรกเลยที่เราสามารถสังเกตอายุแมวได้ง่าย ๆ ก็คือฟัน ฟันของแมวจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงแรกของชีวิต ลูกแมวอายุประมาณ 2-4 สัปดาห์ จะเริ่มมีฟันน้ำนมงอกขึ้นมา และเมื่ออายุ 4-7 สัปดาห์ ฟันน้ำนมก็จะขึ้นครบชุด แล้วพอแมวโตขึ้นเป็น 3-4 เดือน ฟันแท้จะเริ่มขึ้นแทนที่ฟันน้ำนมทีละซี่ จนอายุประมาณ 6 เดือน ฟันแท้จะขึ้นครบ และมีลักษณะขาวสะอาดเงางาม เมื่อแมวเข้าสู่อายุ 1-2 ปี จะเริ่มเห็นคราบหินปูนเล็กน้อยบนฟัน และในช่วงอายุ 3-5 ปี คราบหินปูนจะชัดเจนขึ้น พร้อมกับสีฟันที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน แมวที่อายุ 5-10 ปี ฟันจะเริ่มสึกหรือหลุดไปบางซี่แล้ว และถ้าแมวของคุณอายุเกิน 10 ปี ฟันจะหลุดเกือบหมด พร้อมกับกลิ่นปากที่ค่อนข้างแรง ดังนั้นถ้าแมวของคุณหาวแล้วเปิดปาก ลองสังเกตฟันของเจ้าเหมียวดูนะ เพราะนี่จะช่วยบอกอายุได้ค่อนข้างแม่นยำเลยแหละ นอกจากนี้การสังเกตฟันยังช่วยบอกสุขภาพช่องปากของเจ้าเหมียวด้วย ถ้าฟันมีคราบหินปูนหรือกลิ่นปากแรง อาจต้องพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจดูสุขภาพฟันและเหมือกนะ